สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไป เก็บหน่อไม้นะคะ มาแล้ว ชุบชุบชุบ ไหน ไหนแล้วแม่เห็นได้ไงอ่ะ
นู่นไง นู่นอ่ะ
อ๋อ นี่
นะ
เตี่ยมองอะไรอ่ะเตี่ยทำเลย
ติดลิ้นยายออกหน่อย
อืม นี่ค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งหน่อ ต่อไปนะคะ
ตัวนี้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอดิ้นก่อน
ไหนมีไหม อืม นี่ค่ะ มีอีก สามหน่อ
หนูใหญ่
หน่อนิดเดียว แล้วก็ อืม หน่อน่ารักเชียว โห
มันไม่มีหน่อใหญ่
อืม
ในเนี้ยมีใหญ่หน่อ
โอ้ เตี่ยไปซัดเอาหมดเลยนี่ <laughs> คือตอนแรกอะ
แข็ง
ได้ ได้เยอะนะ แต่พอเสียบไปปุ๊บ
ทุงไปทุงมาก็ขึ้นมาอีก
อืม มีอีกไหม
นี่ไงตอนนี้หน่อใหญ่
นี่ค่ะ นี่
นี่ใหญ่
นู่นอีกค่ะ นี่แม่อีกหน่อหนึ่ง
อืม
นี่อีกหน่อหนึ่ง สามหน่อเลยเนี้ย
โอ้โหมาจากขึ้น หนูยัง
เอาเลย อืม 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 อืม
ไม่ว่าที่ขุดไม่ได้หรอก
อืม เออ เดี๋ยวหยุด โอ้โห เตี้ย เตี้ย คืออะไรดู ดู
โอ้โห
ยิ่งเอียง ยิ่งเอียงไปไง
อยากไม่ขึ้น
นั่นแหละ
เตี้ยขออันนึงดิ
แพทบอกเออ
นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนี่
เล่นเกินไปแล้วเดี๋ยวแม่เขามา แม่เขามาให้เลิกก็เลิกกันแล้วกัน
ใหญ่ไหม ได้เยอะเลยทีเดียว ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน หน่อไม้ที่บ้าน
โอ้ย